หยุดแวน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 
และ
แวนแวน
ขออภัยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณนพสิทธิ์ มีสมานิยมนะครับ Country Manager Robo Forex นะครับผม และคุณนาสิทธิ์จตุสินเตชทัศน์นะครับผม Operation Manager Robo Academy
ถ่ายแต่วิดีโอไว้เดี๋ยว
และท่านสุดท้ายนะครับผมคุณบุญชุนเกียรติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ชีวาทัยจำกัดมหาชนนะครับ
This is
ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านนะครับผมขึ้นมามอบรางวัลบนเวที
คูณสองอะเต็ง time two dance time two
รางวัลของรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับผมจะได้รับ
เออเขาก็คิดนะว่าหรือว่าเขาต้องขับมอไซค์เองอะไรเงี้ยเขาก็คิดจริงๆ
trophy นะครับ
I really think about it
รางวัลมูลค่า รวมทั้งหมด 540,000 บาท
อะไรอ่ะก็เขา run baby run ไงเต็งเขาขับมอไซค์อยู่
ช่อดอกไม้และที่พักอาศัยในโครงการชีวาทัย Residence ทองหล่อห้อง1 bedroom มูลค่าทั้งหมด
<laughs> Yeah, I'm thinking what if I should take the motorcycle for real.
415,000 บาท รางวัลเยอะมากๆนะครับ
เต็งขับมอไซค์ได้เป็นไหมเขาเชื่อว่าเขาขับเป็นเขาแค่ต้องบิดเกียร์แล้วก็เดินหน้าแค่นั้นเลยก็คือเขาขับเป็นเต็งเชื่อไหม มันแค่ต้องบิดเกียร์เดินหน้า มันมีครั้งหนึ่งอะเต็ง เขาขับรถอยู่ใช่ไหมแล้วเหมือนเขาอะ ทำงานสองที่อะพอเขาเสร็จที่เนี่ยแล้วเหมือนแฟนๆอะกับเขาอะต้องไปเจอกันอีกที่หนึ่งใช่ไหมแล้วพอเขาขับมาเขาเจอแฟนๆเขาก็แบบอยากจะเรียกขึ้นรถมากเลยแต่เขาคิดในใจเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องแต่คือเขาแบบว่าอยากจะขับรถไปส่งมาเพราะไปที่เดียวกัน แต่ว่า
ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับผมและขอแสดงความยินดีกับคุณน้ำค้างอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
<laughs> เราต้อง protect ทุกฝ่าย แต่จริงๆคื อแบบ ขึ้นมาเถอะ
และขอเรียนเชิญ
come in
อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารมอบรางวัลอีกสักครั้งหนึ่งครับ
come in
ซึ่งรางวัลนี้นะครับผมจะเป็น
คืออยากจอดรับทุกคน
ในโครงการชีวไทยเรสซิเดนซ์ทองหล่อนะครับห้อง1
แบบขึ้นมาเถอะอย่างนี้
bedroom มูลค่า
เกือบละ
415,000 บาทนะครับผมซึ่งผู้มอบก็คือคุณบุญชุนเกียรติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทชีวไทยจำกัดมหาชนครับ
จะขึ้นไหมถ้าชวนจะขึ้นไหม เต็งจะขึ้นไหมถ้าเขาชวนเต็งจะขึ้นหรือเปล่า
เชิญมองกล้องด้านหน้าได้เลยนะครับ
น่ะ แล้วถ้าเต็งกินมาม่าต่อเต็งจะขึ้นไหม
ขอขอบคุณผู้บริหารของเรามากๆเลยนะครับผมและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณน้ำค้างอีกรอบหนึ่งครับ
<laughs> อะ ไม่เหรอ
เอาละครับผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับ
อ๋อ อืม โอเค
ผู้เข้าประกวด
ก็ไม่รู้สิ
2 คนสุดท้ายของเวที Miss Golf Thailand 2024 นะครับผมเรียนเชิญมาด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ
คือเต็งให้เขาขับรถทัวร์เลย
และนี่นะครับก็คือ
ว่าไงค่ะเต็ง
Miss Golf Thailand 2024
ขอบายก่อน ทำดีทำถึงใช่
สักครู่เดียวนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใคร
ถ้าเตงรู้สึกไม่ไหวหรือ
จะได้คว้า
จะพอกับอะไรเตงก็บอกว่า
Miss Golf Thailand
ฉันคงต้องขอบายก่อน
2024 คนแรกแห่งประเทศไทยครับผม เอาละครับและ ชื่อที่ผมจะประกาศคือชื่อผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Golf Thailand 2024 ครับผม เพราะฉะนั้นชื่อที่ผมกำลังจะประกาศ
เขาบอกกินขนมผิงได้ไหม
รองอันดับหนึ่ง Miss
เขาบอกกินขนมผิงได้ไหม
2024 โดยอัตโนมัติครับผม เอาละครับ
ได้ไหมล่ะ
และตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านได้รอคอยกันแล้วนะครับ
ได้ไหมล่ะแล้วกินได้ไหมล่ะ โอเค
Ladies and gentlemen,
Do you know this, guys?
your very first
This is ขนมผิง I don't know what it's called in English or China.
is ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Golf Thailand 2024
Baby? It's something that when you eat it, it's gonna ละลายบนปากละลายในปากเขาเรียกอะไรนะ ศัพท์นี้ไม่ได้ใช้มานานแล้ว It's gonna melt in your lips, in your mouth when you eat this one. It's sweet. It's like cookie. Oh, is it coconut biscuit?
30 นะครับ
Is it?
สาวปัญญาบูรณ์นะครับ แต่ณโอกาสนี้ครับผมขอเรียน เชิญ
I don't know what it's made of. Really, this one I don't know.
คุณชนะวานิชพันธ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่
Why are you not playing guitar? Because I want to concentrate on my talking.
กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการครับ
And also I want to eat.
และนอกจากนี้นะครับเรียนเชิญคุณวรรัตน์วาปตา Senior Products and Marketing Manager SEA and India นะครับและท่านสุดท้ายนะครับเรียนเชิญคุณปุณทวีเกียรติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทชีวไทยจำกัดมหาชนนะครับ
What?
ซึ่งสำหรับผู้คว้าตำแหน่ง Miss Golf Thailand 2024 นี้นะครับจะได้รับมงกุฎสายสะพาย
Mm. <laughs>
trophy
Okay, so you're laughing with all my answer.
ค่ารวมทั้งหมด 1,700,000 บาท และของรางวัลจาก
อืม
City Group
ติดฟันเหรอ
Toyota Camel Boat Set มูลค่า 79,900 บาท
อะไรอ่ะ
สินค้าภายใต้แบรนด์เซเว่นมูลค่า
อะไรอ่ะ
21,100 บาท
ติดฟันตอนไหนอ่ะ
100,000 บาท
งง
และรางวัลสุดท้ายนะครับผม สิทธิพักอาศัยในโครงการชิวไทยเรสซิเดนซ์ทองหล่อห้อง
อะไรติดฟัน
2 bedroom มูลค่าทั้งหมด 840,000 บาท
Yeah.
ขอเสียงปรบ
You think how amazing I am. I am doing TikTok live for 3 hours 12 minutes now. I'm in front of the light and in front of the device with comment full, full, full for 3 hours.
ขอเรียนเชิญผู้บริหารทุก ท่าน
But still I'm so chill.
ของรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดของเราครับผมและร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะฮะ
Amazing, amazing.
อยากจะแจ้งครับ สำหรับเวที Miss of Thailand 2024 นี้นะครับ ผู้ที่คว้า ตำแหน่งไปนะครับผมจะได้รับรางวัลมูลค่ารวมทั้งหมด
How could I do that? <laughs> I don't know.
1,700,000 บาท
But when I went to the TikTok shop, TikTok Celebrity Live House,
ครับผมสำหรับ
there are a lot of celebrity,
ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ
and some of the celebrity
เวทีสำหรับปีหน้านะครับผมจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิมนะฮะ
got the prize because she did the TikTok live for
ความยินดี
7 hours.
ประกวดนะครับที่ได้รับตำแหน่ง
So I was like, what? Wow, my idol.
และนอกจากนี้นะครับจะมีรางวัลจาก CK Group และ
Yeah, something like that. I think 7.
มูลค่า 79,000 บาท
<laughs> No, not 8, baby.
แบรนด์เทเลเดตมูลค่า
It doesn't,
20,100 บาทนะ ครับผมรวมทั้งหมดมูลค่า
I mean,
100,000 บาทขอ เสียงปรบมือดังๆนะครับ
yeah, I want the price, but that way is too much. เออ Lookkaew อะไปงาน TikTok Celebrity Live House ใช่ไหมคะ แล้วก็มีประกาศรางวัลว่าใครไลฟ์ TikTok นานที่สุดอะไรอย่างงี้ แล้วเหมือนพี่ศิลปินที่ได้รางวัลนะคะ ก็คือไลฟ์ TikTok 7 ชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิด 7 ชั่วโมง คือแบบ โอ้ my god มาก Sir Select I love you in Hungary. Slur Slur Lek Slur Lek.